สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องจากวงการสนุกเกอร์ รายการ BetVictor Championship League ล่าสุด มีประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับนักสนุกเกอร์หญิงคนหนึ่ง มีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นพอสมควรเลยครับ
ใช่ค่ะ Ng On Yee คนนี้เป็นแชมป์โลกหญิง 3 สมัยเลยนะ แล้วก็เพิ่งกลับมาแข่งในทัวร์อาชีพ หลังจากเหมือนจะพักไปประมาณ 2 ปีได้ แล้วกลับมาครั้งนี้ก็สร้างเรื่องเลย
ใช่ครับสร้างเรื่องเลยทำผลงานได้น่าทึ่งมาก ผ่านเข้ารอบ 32 คนสุดท้าย รายการประเภทสะสมคะแนนหรือ Ranking Event ได้เป็นครั้งแรกในอาชีพเลย
ถือว่าสุดยอดมากค่ะสำหรับการกลับมา
ครับ ถือเป็นเรื่องใหญ่จริงๆอ่ะ เรามาลองดูรายละเอียดกันหน่อยไหมครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
คือ Ng On Yee เนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะในกลุ่ม
ใช่ค่ะ ไม่แพ้เลย
เริ่มจากเสมอ Daniel Wells ไป 2-2 เฟรม แมตช์นั้นรู้สึกจะทำเบรกด้วยดีด้วยนะ มี 57 กับ 53 แต้ม
ค่ะ เบรกดีเลย
แล้วก็ไปเสมออีกแมตช์กับเหอกัวเฉียง 2-2 เหมือนกัน แล้วก็ปิดท้ายกลุ่มด้วยการชนะลีโอเนล คราวลี่ไป 3-0 เฟรม
ทำให้มี 5 แต้มเป็นที่ 1 ของกลุ่มไป
ครับผมจบที่ 1 ของกลุ่มไปเลย
ตรงนี้แหละค่ะที่มันสำคัญมากคือการเข้ารอบ 32 คนสุดท้ายของรายการสะสมคะแนนเนี่ย มันส่งผลต่ออันดับโลกโดยตรงเลยนะคะ
ครับครับ
การที่อดีตแชมป์โลกหญิงอย่างเธอซึ่งห่างหายไปนานพอสมควรแล้วกลับมาทำได้ทันทีแบบนี้เนี่ยแสดงว่าฝีมือยังดีมากๆ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
แล้วที่ฟังดูระทึกกว่านั้นอีก คือการเข้ารอบของเธอเนี่ยมันเฉียดฉิวมากๆใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เฉียดฉิวจริง ๆ คือเข้ารอบมาได้เพราะผลต่างเฟรมได้เสียดีกว่า Daniel Wells แค่นั้นเอง
โอ้โห
สถานการณ์ในนัดสุดท้ายของกลุ่มนี้แบบว่าบีบหัวใจมาก ๆ เลยค่ะ คือเวลส์ต้องแข่งกับเหอกัวเฉียง
ครับ
ซึ่งเงื่อนไขคือ ถ้าเวลส์ชนะ 3-0 เฟรมนะ เขาจะแซงเข้ารอบทันทีเลย
โอ้โหลุ้นก็น่าดู
ลุ้นมากค่ะ แต่ผลจริง ๆ ออกมาคือเวลส์ชนะไปแค่ 3-1 เฟรม ชนะแต่ว่าเสียไปเฟรมหนึ่ง
ทำให้ผลต่างเฟรมสู้ Ng On Yee ไม่ได้ กลายเป็นเธอเข้ารอบไปแทน
ถูกต้องค่ะ
แบบนี้ก็แสดงว่า รูปแบบการแข่งของรายการนี้มันสร้างความกดดันได้สูงเหมือนกันนะครับเนี่ย
สูงมากค่ะ รูปแบบที่แข่งแบบพบกันหมดในกลุ่ม แล้วตัดสินด้วยคะแนนผลต่างเฟรมได้เสียเนี่ย มันไม่ได้วัดแค่ว่าใครชนะอย่างเดียว
ครับ
แต่มันวัดว่าชนะยังไงด้วย คือทุกเฟรมมีความหมายหมดเลย
ต้องเน้นทุกเฟรม
ใช่ค่ะ ยิ่งถ้าต้องมาลุ้นผลคู่อื่นด้วยแบบนี้มันก็ยิ่งตื่นเต้น เป็นเสน่ห์ของรายการนี้เลยนะคะ
ครับผม แล้วทีนี้ความสำเร็จ Ng On Yee ครั้งนี้ ถ้ามองในภาพรวมใหญ่ขึ้น มันพอจะเชื่อมโยงกับผลงานของนักสนุกเกอร์หญิงคนอื่นๆ ช่วงนี้ได้ไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ ถ้าเรามองย้อนไปช่วงต้นๆฤดูกาล จะเห็นว่ามีนักสนุกเกอร์หญิงคนอื่นที่ทำผลงานได้น่าสนใจเหมือนกันนะ
อย่างเช่นใครบ้างครับ
ก็มี Reanne Evans ที่เพิ่งชนะรวดในรอบคัดเลือกรายการอื่นมา หรืออย่าง Bai Yulu ที่ได้สิทธิ์ไปเล่น British Open
อ๋อครับครับ
การที่ Ng On Yee กลับมาแล้วทำผลงานได้ดีทันที บวกกับฟอร์มของคนอื่นๆ เนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างก็ได้นะคะ
สัญญาณแบบไหนครับ หมายถึงว่า เราอาจจะได้เห็นนักสนุกเกอร์หญิงเข้ามามีบทบาทในทัวร์อาชีพมากขึ้นงี้เหรอครับ
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ อาจจะยังเร็วไปที่จะฟันธงนะ แต่การที่เห็นผลงานดีๆ จากหลาย ๆ คนพร้อม ๆ กันแบบนี้ มันก็ชวนให้คิดว่า หรือนี่จะเป็นการยกระดับการแข่งขัน
อืม
หรือเป็นการปรับตัวที่ดีขึ้นของพวกเธอในการสู้กับผู้เล่นในทัวร์หลัก อาจจะเพราะเตรียมตัวดีขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น หรือทัศนคติในวงการเปลี่ยนไป อันนี้ต้องรอดูกันยาวๆ ค่ะ
ครับ ก็น่าสนใจมากที่จะต้องติดตามดูกันต่อไป เอาละครับ งั้นสรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ ประเด็นหลักๆ เลยก็คือ การสร้างประวัติศาสตร์ของ Ng On Yee นะครับ กับการเข้ารอบ 32 คนสุดท้ายรายการสะสมคะแนนครั้งแรกในอาชีพ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจริง ๆ
ครับ ซึ่งก็มาจากการเล่นที่ยอดเยี่ยม แล้วก็สถานการณ์ที่ลุ้นระทึกมากมากในรอบแบ่งกลุ่ม ส่วนรายการ Championship League นี้ก็จะแข่งกันต่อไปเรื่อยๆ มีมือดีๆ รอลงสนามอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ ยังมีให้ติดตามกันอีกหลายวัน
ครับผม
แล้วก็ประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ ก็คือเรื่องที่คุยกันเมื่อกี้นี้แหละค่ะว่า การกลับมาที่แข็งแกร่งของ Ng On Yee แล้วก็ฟอร์มที่ดีของนักสนุกเกอร์หญิงคนอื่น ๆ ในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงบทบาท หรือการยกระดับการแข่งขันของพวกเธอ ในวงการสนุกเกอร์อาชีพระดับสูงสุดจริงจังๆในฤดูกาลนี้ แล้วก็ต่อไปในอนาคตได้หรือเปล่า
อืม
อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่แฟนสนุกเกอร์คงต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าติดตามมากครับ
สนุกเกอร์สตอรี่ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่าน และขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนช่องเราด้วยการสมัครเป็นสมาชิกรายเดือน เดือนละ 20 บาท เมื่อสมัครเป็นสมาชิกแล้ว สิทธิที่ท่านจะได้รับดังนี้ 1. ป้ายผู้สนับสนุน 2. การอัปเดตรูปภาพและสถานะ 3. การกล่าวถึง 4. การตอบกลับความคิดเห็นของสมาชิกก่อนของผู้อื่น ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ